สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ TalkAmerican by Miss Ling Ling นะคะสำหรับวันนี้นะคะหลิงขอเอาเพลง We Can't Be Friends นะคะของ Ariana Grande มาแปลให้เพื่อนๆฟังค่ะ เพราะว่าตอนฟังครั้งแรกเลยนะ แบบฟังแบบผ่านๆรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเข้าใจแบบหนึ่งแต่พอมาฟังอีกทีนึงอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่มันมีความหมายที่มันแบบลึกซึ้งมากกว่านั้นก็เลยอยากจะลองมาแปลกันดูนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
We can't be friends, but I'd like to just be.
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ verse หนึ่งกันเลยนะคะ verse แรกเลย I didn't think you'd understand me hmm. How could you ever even try โอเค เราแค่นี้ก่อนละกันนะคะ I didn't think you'd understand me ก็คือว่าถ้าแปลตรงๆก็คือ ฉันคิดว่าคุณคงไม่เข้าใจฉันหรอกนะคะ How could you ever even try จริงๆมันมันมันเหมือนเป็นคำถามเนาะแต่จริงๆมันเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบอะเป็น feel ประมาณว่าเป็นพูดเฉยๆว่าเออ แล้วคุณจะเข้าใจได้ยังไง ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามขนาดไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะหลิงมองว่า Ariana เขาอาจจะหมายถึงกลุ่มคนหลาย ๆ คนก็อาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งหลิงคิดว่าอาจจะอยู่ที่ว่าเราจะแปลยังไงอะเนาะหรือว่าจะทำความเข้าใจกับเพลงนี้ยังไง มันมีสิทธิ์มากเลยที่เขาจะหมายถึงสามีเก่าก็ได้ you ตรงนี้อาจจะหมายถึงสามีเก่า หรืออาจจะหมายถึงแฟนเพลงที่เคยชอบเขา แต่ว่าตอนนี้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ไม่ได้ชอบเขา หรือก็อาจจะหมายถึงเนี่ยสื่อต่างๆ หรือว่าชาวเน็ตต่างๆ ทุกๆ คนก็เป็นไปได้นะคะ I don't wanna tiptoe, but I don't wanna hide, but I don't wanna feed this monstrous fire โอเค ท่อนนี้มีคำศัพท์สองคำนะคะ คำแรกก็คือคำว่า tiptoe นะคะคำว่า tiptoe จะหมายถึงว่าบนบนปลายเท้านะ ถ้าแปลตรงๆ แต่จริงๆแล้วมันหมายถึงการแบบว่าเดินเขย่งบนปลายเท้า หรือว่าเดินย่องๆนั่นเองนะคะ I don't wanna tiptoe ฉันไม่ต้องการที่จะแบบค่อยๆย่องๆไปหรือว่าแอบแอบเนาะ but I don't wanna hide แล้วฉันก็ไม่ต้องการที่จะซ่อนด้วยนะคะ but I don't wanna feed this monstrous fire อ๋อเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีคำศัพท์หนึ่งคำคือคำว่า monstrous นะคะ จะคล้ายๆคำว่า monster เนาะเออความหมายก็คล้ายคลึงกัน ก็จะหมายถึงชั่วร้ายโหดร้ายนั่นเองนะคะ ตรงนี้เขาก็จะหมายถึงว่าแต่ว่าฉันไม่ต้องการที่จะ feed คือป้อนหรือว่าเติมเชื้อเพลิง ให้กับกองไฟที่มันโหดร้ายนี้อีกต่อไปนะคะ Just wanna let this story die and I'll be alright โอเค ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าฉันก็แค่อยากให้เรื่องราวนี้มันมันตายไปมันปิดไปมันจบไปนะคะ and I will be alright ก็คือฉันก็แล้วฉันจะโอเคนะคะ ต่อไปคือท่อนคอรัสกันเลย โอเคค่ะ มาท่อน chorus กันเลยนะคะ สูงอะทำใจแป๊บ We can't be friends but I like to just pretend โอเค โอเคก่อนละกันนะ We can't be friends ตรงนี้ตรงๆเลยเนาะ เราไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้หรอก but I like to just pretend คำว่า pretend pretend ตรงเนี้ยจะหมายถึงเสแสร้งแกล้งทำนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะหมายถึงว่าเราไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้หรอก แต่ฉันก็อยากที่จะ pretend ฉันก็อยากจะแกล้งว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ เสร็จแล้วก็ท่อนต่อไปนะคะ You cling to your papers and pens wait until you like me again โอเค เอาแค่นี้ก่อนละกัน คำว่า cling นะคะ หรือว่า cling to เป็น phrasal verb นะคะ ที่จะหมายถึงยึดติดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าแปลตรงๆเนี่ย มันจะหมายถึงว่าคุณเชิญที่จะยึดติด ยึดติดกับ your papers and pens ก็คือกระดาษกับปากกาของคุณเลยนะ wait until you like me again ก็คือเดี๋ยวฉันจะรอที่คุณจะกลับมาชอบฉันอีกที อ่ะ คราวนี้กลับมาที่ papers and pens หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แปลว่าอะไรเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยหลิงมองว่าคุณ cling to your papers and pen คุณจะหมกมุ่นอยู่กับอะไรที่คุณเชื่อหรืองานอะไรหรือว่าข่าวอะไรที่ใครเขียนขึ้นมาเนี่ยก็เชิญแล้วแต่คุณเลย แล้วฉันเนี่ยก็จะรอที่จะให้คุณชอบฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเห็นไหมว่าตรงเนี้ยคำว่า you ตรงเนี้ยมันก็จะหมายถึงใครก็ได้อะเอออาจจะไม่ใช่แค่สามีเก่า หรืออาจจะไม่ใช่แค่แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะโอเค พอเสร็จแล้วมันก็จะไปท่อน post chorus ซึ่งสั้นนิดนึงเนาะ Wait for your love love I'll wait for your love โอเค ฉันจะรอความรักของคุณกลับมา ความรักฉันจะรอความรักของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะไป verse สอง จริงๆ แล้วเพลงนี้มีนิดเดียวเอง เร็วมาก โอเค ไป verse สอง กันเลยดีกว่า โอเค เรามา verse สอง กันเลยนะคะ Me and my truth we sit in silence hmm. Baby girl it's just me and you โอเค Me and my truth we sit in silence Me and my truth นะคะ ก็จะหมายถึงว่าฉันกับความจริงทั้งหมดเนี่ย we sit in silence ก็คือว่าเราก็นั่งด้วยกันอย่างเงียบๆนะคะ Baby girl it's just me and you ก็คือตอนนี้ก็มีแค่เธอกับฉันนั่นแหละ Baby girl ตรงนี้จะหมายถึงความจริงนั่นเองเนาะ เหมือนคุยกับตัวเองอะปลอบใจตัวเองว่าเออไม่เป็นไรนะ ตอนนี้มีก็แค่เราสองคนคือฉันกับความจริงนะคะ ที่คนอื่นอาจจะไม่ไม่ไม่รู้เพราะว่าเราสองคนนั่งกันอยู่ในความเงียบอ่ะต่อไป Cause I don't wanna argue but I don't wanna bite my tongue yeah I think I'd rather die โอเค เอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะ Cause I don't wanna argue นะคะคำว่า argue จะหมายถึงการเถียงกัน ถกเถียงทะเลาะก็ได้เนาะเออตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าเพราะว่าฉันอะไม่ได้อยากที่จะมานั่งถกเถียงอะไรนะคะ but I don't wanna bite my tongue. Bite my tongue ตรงนี้นะคะ จะหมายถึงว่าไม่อยากพูดสิ่งที่คิดอยู่ในใจจริงๆ มันเป็นคล้ายๆ idiom สำนวนเนาะ Yeah, I think I rather die. ฉันคิดว่าฉันตายซะดีกว่า เออ ซึ่งความหมายรวมๆตรงนี้ก็คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนิดนึงเนาะ เป็นประมาณว่าฉันอะไม่อยากจะไปเถียงอะไรกับใคร แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่อยากจะนิ่งแล้วก็เงียบ แล้วก็ที่จะไม่พูดความจริง เออ ประมาณนี้ โอเค ต่อไป You got me misunderstood, but at least I look this good. โอเค You got me misunderstood ก็คือว่าคุณอะทำให้ฉันถูกเข้าใจผิดแต่อย่างน้อยฉันก็คือยังดูดีอยู่นะคะ ซึ่งเห็นไหมว่า you ตรงเนี้ยเขาก็อาจจะพูดถึง media สื่อต่างๆ หรือเปล่าที่มาเขียนหรือว่ามาทำให้คนเข้าใจเขาผิด แล้วก็ทำให้เขาดูแบบว่าดูเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังดูดีอยู่นะจ๊ะ โอเค ต่อไป เสร็จปุ๊บมันก็จะไปซ้ำท่อน chorus We can't be friends, but I like to just pretend ตรงนั้นเราแปลไปแล้ว blah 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 โอเค ต่อไปเราไปท่อน bridge กันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เรามาท่อน bridge กันนะคะ Know that you made me. I don't like how you paint me, yet I'm still here hanging. ถ้าแปลตรงๆเลยก็คือว่า know that you made me ฉันรู้ว่าคุณน่ะสร้างฉันมานะคะ I don't like how you paint me, yet I'm still here hanging ก็คือว่าฉันอาจจะไม่ได้ชอบที่ถูกวาดภาพเป็นคนแบบนั้นแบบนี้เนาะ แต่ฉันก็ยังคงอยู่ที่นี่ ซึ่งท่อนนี้ชัดมากว่าเขาอาจจะหมายถึงสื่อหรือเปล่าที่เขารู้ว่าสื่อให้ความสนใจเขาตั้งแต่แรกจนทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังถึงจุดทุกวันนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชอบที่จะถูกแบบว่าเขียนข่าววาดภาพให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วเขาก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะ เออ ต่อไปสูงอีกละ Know what you made me It's something like a daydream, but I feel so seen in the night. โอเคเอาแค่นี้ก่อนละกัน Not what you made me ก็คือว่าเอาจริงฉันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณสร้างขึ้นมานะ It's something like a daydream ก็คือว่ามันเหมือนเป็นแค่ฝันกลางวันเนาะ But I feel so seen in the night นะคะ ตรงเนี้ยก็ถ้าแปลตรงๆ มันก็จะหมายถึงว่าแต่ฉันอะกลับรู้สึกถูกมองเห็นมากกว่าในตอนกลางคืน ซึ่งมันก็ฟังดูแปลกๆเนาะ แต่จริงๆ หลิงมองว่าความหมายจริงๆ ก็คือว่าฉันกลับรู้สึกว่าฉันน่ะได้เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวเองอย่างที่แท้จริงอะไม่มีใครเข้าใจผิดเขาในที่มืดมากกว่าในที่ที่สว่างหรือว่าในสื่อด้วยซ้ำนะคะ ลึกซึ้งมากนะ So for now it's only me and maybe that's all I need. So for now it's only me ก็คือว่าแล้วตอนนี้ฉันก็มีแค่ตัวของฉันเองนะคะ and maybe that's all I need แล้วมันก็อาจจะเป็นแค่นั้นจริงๆที่ฉันต้องการนั่นเองนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะซ้ำๆแล้วจ้าทุกคน
We Can't be friends, but I'd like to just.
ก็จบไปแล้วกับเพลงนี้ซึ่งหลิงมองว่ามันเป็นเพลงที่แบบพอยิ่งมาแปลยิ่งมาอ่านแบบว่าเนื้อเพลงเนาะก็รู้สึกเออมันลึกซึ้งมากเพราะว่าหลิงมองว่าน่าจะเป็นเพลงที่เป็นความในใจของเขาจริงๆที่เขาคงอยากจะออกมาพูดแต่บางทีก็อาจจะมานั่งตั้งข่าวแถลงข่าวมันก็คงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเพราะว่าช่วงหลังมาถ้าเพื่อนๆอาจจะพอทราบคือมีข่าวที่ไม่ค่อยดีบอกว่าเป็นมือที่สามทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกแล้วตัวเขาเองก็หย่าร้างกับสามีเนาะซึ่งหลิงก็มองว่าก็คงมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นที่ทางสื่ออาจจะไม่รู้แต่ว่ามีการเอาไปเขียนข่าวที่มันทำให้เขาดูในทางแง่ลบทำให้กระทบไปหลายๆอย่างทั้งแฟนๆที่เคยชอบเขาก็อาจจะไม่ support เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเพลงนี้ฟังแล้วรู้สึกว่ามีทั้งความน้อยใจแล้วก็ทั้งปลงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นด้วยเนาะเขาก็เลยน่าจะเป็นสิ่งที่อยากจะพูดว่าเออตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันได้คือก็แกล้งทำเป็นเพื่อนก็ได้นะอยู่จะเชื่ออะไรพวกคุณจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่พวกคุณเลยแล้วฉันเองก็จะรอให้พวกคุณเนี่ยกลับมาชอบฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะหวังว่าจะแปลเข้าใจนะคะแล้วก็ได้ความรู้กันบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นแตกต่างหรือว่ามีคำแปลความหมายแบบอื่นคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะหลิงชอบอ่านชอบแปลชอบอยากรู้ว่าเอ่อคนอื่นเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงมีการแปลยังไงเพราะว่าหลิงมองว่ามันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะโอเคไงก็ถ้าเกิดว่ามีเพลง request อะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่กับเพลงหน้าค่ะสำหรับวันนี้หลิงขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ